สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Movement in Communication หรือการเคลื่อนไหวในการนำเสนอนะคะ ชื่อคอร์สก็คงจะบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเราไม่ได้โฟกัสวิธีการพูด แต่เราโฟกัสการเคลื่อนไหวและภาษากายในการสื่อสาร เหตุผลน่ะเหรอคะ เพราะว่ากว่า 80% ของการสื่อสารคือภาษากาย แต่เมื่อเรานำเสนอเนี่ยค่ะ ไม่มีใครยืนนิ่งอยู่เฉยๆ ต้องมีการขยับตรงนู้นตรงนี้ทำให้ตรงนี้ล่ะค่ะ ไป Impact วิธีการสื่อสารว่ามันออกมาตามที่ตัวเองตั้งใจไหม คอร์สนี้จะเป็นคอร์สแรกและคอร์สเดียวนะคะ ที่ใช้ AI ในการวิเคราะห์ผู้เรียนถึง 3 ครั้ง ครั้งแรกคือก่อนเรียนนะคะ ครั้งที่ 2 คือขณะที่เรียนไปแล้วได้เทคนิคใหม่ๆ อยากลองดูว่าตัวเองทำได้ไหมทำได้ดีหรือยัง แล้วก็ครั้งที่ 3 เมื่อปิดคอร์สคือเรียนจบแล้ว แล้วอยากเห็นตัวเอง อยากเห็นพัฒนาการของตัวเองนะคะ ในคอร์สนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะใช้ AI ในการวิเคราะห์นะคะ ตัว AI เนี่ยค่ะเรียก AI Presentation Analysis วิธีการใช้เนี่ยนะคะก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ www.aipeoplereader.com นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงที่เขียนว่า upload your video ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีรายละเอียดให้ว่าวิธีการถ่ายวิดีโอเนี่ยค่ะควรจะถ่ายยังไง เพื่อที่จะได้ออกมาค่อนข้างจะชัดเจน เพราะว่าอย่าลืมว่าเราใช้ AI ในการวิเคราะห์นะคะ แสงเสริงอะไรก็ต้องดีนิดนึงนะคะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่อัปโหลดวิดีโอ เมื่อคลิกอัปโหลดวิดีโอแล้วเนี่ยก็จะถูกนำไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่จะต้อง browse วิดีโอที่ตัวเองได้ถ่ายไว้เอาขึ้นในระบบ เพื่อที่จะให้ AI วิเคราะห์ ก็จะเห็นว่าพอเราเอาเข้าไปใส่ในระบบเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาต้องประมวลผล เสร็จแล้วก็ไปคลิกตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันออกมาเป็น 4 ช่องนะคะ 4 ช่องนี้ก็คือเราต้องการ report แบบไหน แบบแรกเลยคือแบบที่เป็น dots นะคะ ก็เป็นจุดๆๆๆตามที่เห็นเนี่ยค่ะ คือบางคนไม่ต้องการที่จะเห็นตัวเองเขินที่จะดูตัวเองนะคะ อยากเห็นเป็น dots เพราะว่ามันเอาเขาเรียกเอาตัวตนของตัวเองออกไป เอาเสื้อผ้าหน้าผมอะไรออกไปหมดเลย ให้เห็นเป็นแค่ dots ก็จะเห็นการเคลื่อนไหวชัดเจนมาก ส่วนบางคนอยากเห็นว่าอุ้ยฉันจะแต่งชุดเก่งในการนำเสนอเนี่ยครั้งนี้ฉันจะใส่กางเกงตัวนี้ ฉันจะใส่รองเท้านี้ ฉันจะแต่งตัวแบบนี้ อยากรู้ว่าพอแต่งตัวแบบนี้ขยับเขยื้อนตัวเองแบบนี้ใช้การเคลื่อนไหวแบบนี้ มันได้ Impact ตามที่ต้องการไหม ก็ไปดูเลือกดูแบบเป็น skeleton skeleton ก็คือจะมีเส้นที่ตัวให้เห็นว่าตัวเองเคลื่อนไหวไปทิศทางไหนนะคะ เลือกได้ 2 แบบนะคะ Report เองก็เลือกได้ 2 แบบค่ะ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ คลิกตามนี้ได้เลยค่ะ ภาษาไทยก็คลิกอันนี้ ภาษาอังกฤษก็คลิกตรงนี้ แล้วก็จะได้ report ออกมา ใน report เนี่ยนะคะ จะบอกค่ะเรื่องแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของ first impression ก็คือ ความประทับใจแรกพบ จริงๆ เราต้องพูดว่าถ้าเป็น reverse psychology คือกลับด้านของมันในมองอีกมุมหนึ่งเขาเรียกมันว่า impression management impression management คือคุณต้องการให้คนอื่นเขาเห็นคุณยังไงนึกออกไหมคะ เพราะว่าเรารู้แล้วนี่หลักการของ first impression คือการที่จะทำให้เขาชอบเราต้องมีอะไร ต้องมี eye contact นะ ต้องยืนตัวตรงนะ ต้องมี stance นะ ทีนี้ reverse psychology หมายถึงว่าเราเอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับเราเนี่ย เราเรียกมันว่า impression management คือฉันจะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้คุณเห็นฉันแบบนี้ ดังนั้นสิ่งแรกเลยใน report ก็จะเป็นเรื่องของ eye contact เป็นเรื่องของ uprightness คือความตัวตรงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ stance คือความมั่นคง ไล่ลงมาเลยก็จะเห็นว่าจะเป็นคะแนนนะคะที่เราให้ของการสร้าง engagement กับผู้ฟังนะคะสามารถที่จะ engage ผู้ฟังได้ไหมด้วย body shape ต่างๆ ด้วยการใช้ร่างกายแบบต่างๆ การเคลื่อนไหวแบบต่างๆนะคะ 2 มีความสามารถที่จะโน้มน้าวไหมนะคะ เรื่องที่กำลังพูดอยู่เนี่ยโน้มน้าวเขาได้ไหมทำให้เขาเชื่อได้ไหม แล้วก็ 3 เลยดูมี leadership ไหม ดูมี authority ไหม คือดูน่าเชื่อถือ ดูเป็นผู้นำไหมในการพูดครั้งนั้นๆ ดังนั้นก่อนที่จะถ่ายวิดีโอลิซาจะแนะนำค่ะว่าถ้ากำลังจะมีการ present อยู่เร็วๆนี้แล้ว เอาเรื่องนั้นแหละค่ะ มาเป็น topic เลยนึกออกไหมคะ จะได้รู้ว่าโอเค ที่ตัวเองชอบทำเนี่ยก็คือไอการเคลื่อนไหวซ้ำซากซ้ำซากที่ทำอยู่เป็นประจำเนี่ยมันทำให้เรามี Impact ไหม แต่ถ้าสมมติไม่ได้กำลังจะนำเสนอไม่มี topic อยู่ในใจ เลือกมาเลยเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเรื่อง global warming เรื่องการขับรถเรื่องหาเสียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราถ่ายได้ในเวลาประมาณ 2 นาที แล้วก็ใช้วิดีโอนั้นแหละค่ะ จริง ๆ จะดีมากเลย ถ้าใช้วิดีโอเดียวไปตลอดการเรียน เพื่อให้เห็น before กับ after ที่ชัดเจนค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ การใช้ AI Presentation Analysis อะไรรู้ไหมคะที่ยากกว่า ที่ยากกว่าคือการต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง โดยที่ไม่เคยเห็นตัวเองค่ะ ดังนั้นแอปนี้จะทำให้คุณได้เห็นตัวเองอย่างที่คนอื่นเห็นค่ะ ขอให้สนุกในการเรียนนะคะ